สบายดีสบายดีแม่อ่งมาล้างเห็ดมนในการตีเก่งเห็ดเมนูแก่งเห็ดโปะเด้อทักทายสบายดีเอฟสี่เด้อเห็ดปูเห็ดโคนอ้อยแล้วทุกคนเมนีเสิเฮ็ดเมนูแก่งเห็ดโปะเนาะหรือว่าเห็ดโคนเนาะตัวนี้นั่นคูดไก่สีแล้วแล้วอันนี้นะขั้นตอนทับอิดก็คือการคูดตีนขี้ดินอ้อเนาะคูดตีนเห็ดเห็นบ่คูดเห็ดคูดแบบนี้แหละ ดินเฮดขูดเอาที่ดินอ้อแล้วก็ไปล้างให้ได้ขูดได้ลลยแล้วเห็นป่ะแม่องค์อเมาพาเอสีเดอร์เมนูแกงเฮ็ดมาน,นี้นะเฮดเมนูแกงเฮดกำลังขูดเฮดแล้วก็สิไปล้างล้างแล้วเรียบร้อยแล้วก็สีเกงดอกงามงาม,งามก็ดีกลิ่นเลย ปี้จุม่มจุมออนไลน์อยู่ทางบ้านแม่ตอนนี้ใจซีเมิดแล้วจะน่าก,กับไปล้างใช่ไหมกำลังขูดเขาขูดมาให้แน่แล้วเ้ยเขาขูดมาให้ก่อนแล้วเนาะเรามาขูดล่ำอีกอ๋อโบอคบ อันนี้ก็นาะคุนคูดเด็กเรีมาดูสบาย,บายดีสดีทุกคนสบายดีทุกคนทน่ะแกงเฮ็ดกินมือแรงแกงเห็ดกินมือแรง่ะก,ก,กินน้ำซาผูทยเด้ออาหารตามฤดูกาลอาหารตามฤดูกาลบ้านแม่นางขูดเทดทุกคนเ้ย มาได้ไปเยอะหําเดอ้อมาคูดเดอ้อมาหลางกําลังคูดไกลสิแล้วแล้วนี่ยังน้อยนึงยังนิดเดียวขอมาดูดินให้ขอหไปหล้างบาดนี่ก้นตอดไปล้างปไปไปล้างบาดนี้ พูดแล้วแล้วสิไปล้างมันีองทุกคนเลยดอกน้ำง,งามขั้นตอนการล้างมังนเอจะเอากือเซื้อขั้นตอนการล้างกือเสื้อแล้วก็จะอไรจะขัดล้างผม ันตอนกันล้างเดยบนันเดอ,อล้างแล้วบันี้กำลังล้างบนงนางันีเ้เบ่ล้างเ็ดเ็ปปัวทางบานไดได้ออเนาะทางบันไ,ไงบนไม่อ่งเ็ดออเด้อออตามระดูกาเนาะได้เธอแล้วออปีนี้มนะ ฝนตกดุฝนตกดุแล้วมันก็สิออลายแบบนี้แหละเห็นบ่ล้างแล้วกําลังล้างมันแล้วมันก็ได้นอยนึงล้างแล้วก็กนี้กนเ้ าเด้อมาเด้อมาล้างเห็ดน้ำไม่อง้งเ้อเห็ดปกเห็ดตาบ,บานไม่องเมาพาาูดภาษาพูไทยไมโองเราเห็ดตาเแี่ภาษาการเพิ่นเห็ดปวกภาษาอันไทยเพิ่อนอื่นไว้เห็ดขูนเนาะแต่คำไม้อันเดียวกันแต่เห็ดอันเดียวกันเนาะคำว้าลายยางแต่นอย,อยู่ในเห็ดเดียวกัน เหอะทุกคนเนาะอยู่ในครัวคนล้างเห็ดยังเงินอีดูจะได้จักประมาณนาทีนึ่งแต่เห็ดเป็ดมาเฮ็ดปวอ มันก็งามแบบนี้เลยเนาะเศกแกงแล้วกินแล้วจุ่มอยู่มันหวานสดแล้วก็วาหวานลวยลวยเขาตัวนี้มันเป็นแบบนี้นะมันจะหยาบมันตีนสูงตีนหยาบมันจะหยาบกับตีนฉันเป็นแบบนี้แล้ละมันเ่กมันหวานหวานจุ้ยจุ้ยกันตีนหยาและเยอะหยาบแบบนี้มันยอะหย่าเยอะเป็นเส้นนะกองนะ เสิร์ฟนะกลมันสิเยอะแยะด้น้อยหนึ่งอันนี้นึงมันเป็นเส้นนะเดี๋ยวมันเป็นเส้นะนีเห็ดสุกแล้วมันเยอะแยะแบบนี้แหละมันตัดเลยมันอันนั้นมันบบมีเส้นมันแซ่บมันหวานมันยังน้อยเห็ดหั่นกระอ๊ยังบบทันได้พ้นดินคักซ้ำกลับไปคุดเอา เดีทนนําต่อเนาะการล้างอันนี้ก็ดิเห็นบนกก่จะนักสิแกงเดอ้อทุกคนเดอ้อจะนักกะแกงล้างแล้วเรียบร้อย FC ก็สิประมาณนี้เนาะไม่อกระตีมแกงบัดนี้ล้างแล้วสะอาดเรียบร้อยเนาะเฮ็ดโคเฮ็ดโคนก็สิแกงบัดนี้ไปตําแจ้วก่อนสิตําแจ้วบัดน,นี้กเอามาเพชรซคบเอาเกลือซื้อ อีเก่งเตับแก้วตับแก้วประเภศนิ่น้ำซึมปมะเภทซดมันยังแทบแกงงทพโป้ลงซึมมะเภทิมเพทซดตามแล้วเรียบร้อยขั้นตอนคือแกงกระเทาะน้ำซึมหมอ เท่าๆเหมอเนาะประมาณนี้เธอมันอันพอดีเหมาะเจาะกับอัน,นเฮดแล้วขั้นต่อไปก็เอาแจ่วพริกลงเนาะพริกลงเอาประแดดเท่านั้นมาเทอานะประแดดพริกชาสีดแดงนิดนึงเพราะกะแดดมันจะสุก บอกว่าพันอันปุ๊กอนั้นละเมิดเราบอตัวน้อยนะจะนิดนึงตามโดยปลาลงไปตามโดยพงสุโขแป่งนัวเนาะลงไป ลายแสียบลายเชอน้อยแสบน้อยตามด้วยตะไคร้อีกตามด้วยตะคร้โอ้ยประโทษเขาไข่ในร้านตามด้วยตะไคร้ลงไปวันนี้กะทาน้ำพุทน้ำเดืดอดเนาะ น้ำผดน้ำเดิดแล้วก็สีเอาเห็ดลงไปหลังจากน้ำเดิดแล้วเรียบร้อยผดแล้วเรียบรอยอ้อเยเ,อเห็ดเซอร์แบบเี้เห็ดลงใส่แบบนีนประมาณนี้เน่อคะทุกคนจะแส่บบอน้ำมาน้อยก่ เจออีกจังอนหลังจากเราปิดผ้าไว้เรียบร้อยเนาะเอาเติมน้ำอีกนิดหนึ่งเพราะว่าน้ำน้อยหลังจากเอาใส่แล้วเรียบร้อยจะปิดผ้าให้มันเดิรดเนาะบัดนี้นะให้มันพุทปิดผ้าไว้ก่อนเดิร์ดบ้าพุดแล้วจะพุดพุดธแล้วบัดนี้กระซุกแล้วบัดนี้กะ ขั้นต่อไปก็เอาพักนางตู้ลงสไสเห็นปะเป็นแต่แซ่บบอเอฟีเอาพักนางตู้ลงมาเชอร์พึกลงไปเศบๆหอมๆหอมจ้ามาเด้อมาเด้อสดกำกันหอนเด้อทุกคนเด้อเบิงบ้งสิมเบิ้งบ่าแซ่บบอ Ừ, như ở đây sim bên nó à, dẹp dẹp chút nhọt lưới hên hòm bò hòm bò hòm bò ép xỉ bò mà đưa xẹp xẹp nằm cắn đó. ขั้นตอนต่อไปก็เสิร์ฟเสื้อถอยบันนี่้อมสดแาบขั้นตอนต่อไปก็ตักเสือเส้อถอยบาันเสื้อถอยเซ็ตๆหอมๆเด้อมาเด้อมาเด้อเอฟสีเด้อมากินนะไแม่อ่งเด้อเซ็ตๆ้อมสดเด้อ ตักแล้วเล็บลอยบันี้กระผมสดบันนี้ก็ได้หนาตาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะเห็นปะผมสดเดอ้อเสแซรบน้ำกันเดอ้อมาเดอ้อมาเดอ้อมาเดอ้อดอกญ่ๆเลยเห็นปะสดเลยอันนี้คือ เมนูแกงเฮ็ดปูเนาะเฮ็ดปูอัะเฮ็ดคนเนาะใบใบเด้อเอฟซีเด้อขโมกขอบใจเด้อที่เขามาเบิ้งคลิปให้แล้วก็กดไลค์กดเลิฟพักอันกดติดตามเพื่อแม่เดีย๋ยอองเด้อเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปมาเดินมาเด้อชดน้ำกันเนาะแซบแซบหอมหอม ขโมยขอบใจได้อ fc เด้อขอบพระคุณอย่างมากมายเนาะขอบพระคุณอรีอโลนทุกคนเนาะบ๊ายบายทุกคน